Hello. Hello.
นี่งูตายแล้ว
เฮ้ยเขาติดดาบบ่าเกินไปหรือเปล่าชายคนนี้
Garbage number three
มาชาร์จกันเฉยนะ
โอ้หมื่นแปดเร็วชิบหาย
คือลำยองนะท่าน What the fuck
แล้วกูจะเล่นผู้ใดเนี่ยตายก็หรอวะ
โอ้ยชวนปั๊มเล่นน้ำเลยปั๊มบริเวณ
มันดาวเลย
อืม
หนีมันดาวตัวหนึ่ง มันกำลังพูดกัน
เฮ้ย คุณกา
Hola, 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 hola.
โอลอโอลอเฉย
Hola, hola, hola.
ชุบเลยก็ได้เด้ ถามชุบเลยก็ได้
Hello, hello.
จอดเลย
นี่ตัวมึงเนี่ยกู ไป
What your name? What your name?
Where you from, bro?
Uh, I'm from Pluto.
Where you come from?
เขียนได้บ่ดิโอ
Puto Morocco.
อยากอยู่นะใหญ่ครับเก็บนะเพื่อน
Yeah, Pluto.
Where you come from?
มันยิงไงเพื่อนกู
กูกับมันเก่งกันเลย
Pluto.
เขาอยู่ประเทศไหน
You know?
ไม่เสียวะ
ไปแล้ว
Chile.
Hey, number two, where you from?
ฮะ
ไม่ใช่เลยเลย
เอ๊ะชิลีเหรออ๋อชิลีเหรอ
เยี่ยมเยี่ยมกินเออเดี๋ยวเดี๋ยววันก็เดี๋ยว
Chile.
อย่างกันนะ
Oh, shit. Nice.
ไปเลย
Chi, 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 le, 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 viva Chile.
อันนี้ก็ดีกูดูกูดูอยู่ของไอ้เป้า
หล่อเมียอย่างวะ
อะไรวะ
Chile, Alexis,
ไอโซ
Alexis Sanchez.
Where you come from?
มันมีแนวสูบบ่เอาอย่างเถอะ
เขาว่าอีห้องข้าวนี่
ซ้ายซ้าย แหนมเพื่อนเลย
Where are you from? From
ใส่ทางซ้ายแหม
Chill.
พวกเจ้าไหน หนีวงอยู่
Hey, you know, number three is bot.
What
Number three is bot.
จอดมองหันฟังแดดเนาะ
Number two, become the new jump master.
รถกูนี่โต๊ะกันมองขึ้นบ้านกันบ้านขึ้น บ้าน
Number three,
ขวา
leave the team.
ทางขวา
Number four, leave the team. Number four,
กูเบอร์โต๊ะก็ยิง
rejoin the team. Number three, rejoin the team. Number one,
Number one.
become the new jump master.
Number one, jump.
พูดยังไง
Number one, puto.
จะบอกอี นังดอกสัตว์
No, no.
นี่คือไป
Number one, puto.
Number three and number four, Pluto. You know.
Number two,
แล้วกูจะ
become
Number one,
ว่าตาย
the new
puto.
ซื่อ
jump master.
Oh, yeah.
มันดูแต่บอกพูดทั้งหมดเลย
อย่างบ้าง
Number four,
Let go, let go, let go.
become the new jump master.
ๆแม่งกูไปขึ้นมาสองกับนี่ นะเดี๋ยวกูกับ
Number four, puto.
โอ้
Let go, let go, let go, let go.
Let's go.
ที่มันถูกกูเป็นทางหาถูกป่ะ
Please head toward the swimming stadium.
Number four, puto.
Please head toward the marked location.
Yeah, number four, Pluto.
Number four.
โคตรหลายเลย
Number four,
Puto.
and number three,
Puto.
ขยะ you know.
Number four and the board.
Number three is garbage.
Number two, number two, the best.
Number two is bot.
Number three, leave the team. Number one, leave the team.
เข้าทางง่าย
No,
แดนต้องตัวกิโล
number two, bot. You know bot.
รู้จักรู้จัก
Not bad.
เรียก
Yeah.
ไอ้คุณเม้น
อีกอันหนึ่ง
โอแจ
Let's go, motherfucker.
โมเมียสันนะ
Yeah.
ขวา เดี๋ยวจะยิง
สี่สิบ
ว่ะ
เออ
ยางเขาวงก่อนเขาวงก่อน
Let's go.
มันยิงกัน
Let's
Let's go, let's go, let's go.
ไม่
go, motherfucker.
Young old motherfucker.
Eh,
ไปเลือด ลงแหง
Let's go, motherfucker.
แม่ง
Oh, oh, oh shit.
เกือบตายเลยเราอยู่แม่งลงแหงแบบ
สาย
Full back side.
เหลือรี่อยู่อีก
เอาไปถึงเลี้ยวใช่ป่ะ
มีไม่ มงหินเรื่อง
Go.
เมื่อไปหามันจะเก่ง
Hey bro, how old are you?
เห็นแล้ว มันบ้านเออ
ออกวงแล้ว
เราได้ยังไงวะ
มันบินมาแล้ว
Yeah.
เริ่มบินมาบินเขาวง
ทั้งลางยิ้มลางยิ้ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่ง
โอ้
ถึงแพ้
รอดได้ไง ที่สอง
เล่นนินจาเดี๋ยวก่อน
โอ้ป้อมถือ
มึงเลยยังอากาศ
โกง
โอ้ nice very nice. เฮ้ยมันมีอันนี้ปะ
Oi, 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 oi.
โอ้ no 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 no
ข้อสามเบิร์ดข้อสามข้อสามเนี่ยข้อสามอยู่ตรงซ่าน้ำน่ะ
<laughs>
Marking target location.
เออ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 
เรื่องเป็นคนงงอย่างนี้โอ้
ลองดูบอส
เดี๋ยวสามบอ
It's a number number two.
ที่ไหนวะ
Get out of here. <laughs>
เออ
ข้อสามอยู่ตรงกูมากนะ
Tokuma.
<laughs>
อยู่ตรงซ่าน้ำน่ะเบิร์ด
Marking target location.
ไม่ได้เจอ
เฮ้ยกูก็อยู่ท่าน้ำเลยไอ้เหี้ย
Agilori.
Marking target location.
ร้อยให้เราเลยเดี๋ยวบอก
Magilori.
ซ่าว่ายน้ำแหม
เขาไม่ได้อันแค่เจ็ดสอง
มันอยู่ในน้ำบ่
พี่แหมซ่าว่ายน้ำพี่แหมเออมันเป็นซ่าว่ายน้ำอันนี้ บ่มีน้ำเห็นไหม
Marking target location.
แล้ว
ครับแล้วมึงบอกกูสิ
Number three.
ข้อสาม
เล่นทนายอยู่
อยู่ไหนทนาย
บ่มี
Hey, three.
ทนายอยู่ไหน
Number three ขยะบ่มีหยัง
นายใส่เวิร์ด
Number three.
บ่มี
ว่าหาพอพี่พี่พี่
โอ้
อยู่เทิงพี่อยู่ตรงแท่นกระโดดพี่
Number three. You are gay. Number three.
yeah yeah
ชอบเห็นตอนนี้นะ
บ่ได้คิวนะ
คือได้ไง
มันผูกกระสือเตยมันแบบผูกผูกตอดตอดซอยหมู ซื่อ
Marking target location. Spotted enemy.
แต่ดาเมจแต่ละเกมหลายเด้ตัวนี้
อันที่แกก็ออกไปยังไม่ได้
คือเอวสู้หั่นแหละมึงต้องใส่อันซีเด้มึงถึงจะลาดเขาได้
เกี่ยวบ่เกี่ยว
เอาครบจีวะเบิร์ดเอาครบจีวะ
ตรงนี้แล้ว
โปรสโคปโอ้ number one
Marks. Four times scope.
You are
โปรไซสโคป
you are gay number three.
Marks. Four times scope.
ไปไปไปเอา
Let's go let's go let's go Where is car?
Marking target location.
โกโก้ไปทำแม่เท้า
<laughs>
เนี่ยของมันวะ
Hey, who play sniper? I have X core.
Let's go.
Yeah.
เฮ้ยกูกูกูเอามาให้กู
What?
ยังไงแต่มันดูฟอง
เอง
จะหก แปดเหรอ
Follow me.
ขยะ
พวกดังฝรั่งในการดัง
Number three ขยะ
นะ
Marking target location. Marking target location.
เอาฟูเอาฟู โอ้โหยังไม่ จบ
Let's go bro.
เอ่อ number two number one
มาเป็นทาง
โอ้บักขยะ
เป็นห้างสามเหลี่ยมซ้าย
Number three ขยะขี้โม้ Baby.
เป็นแบบเรื่องที่ได้เสียแล้ว
ขี้โม้
โอ้อะไรมือละร้อยเถื่อ
โม
นะครับ
โม
เข้าใจไหม
บงกรุงกุ้งกิ้งปิงปิงกุ้งกัง
มึงเอาโคมพกมาเบิด
บอบอมาเล่นสะโพกแดงไปนะปืนใกล้อย่างเดียวเลยกับปืน
แล้วมีเก็บเสียงสไนป์ป่ะ
มี
Follow me.
Follow me oh fuck. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยบอสพองบอกถือลูกซองถึกกูถึกยิ่งกูตายไอ้เหี้ย
Bot is God you know. Bot.
อ่า number one number two six group
Number one number two is bot.
Jesus Christ.
Snoop Dogg.
What the hell?
Smoke weed every day. Let go, let go, let go. Wow, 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 wow. Is that you kill bot?
วงบีบบักซัดไปไปสามก๊กไปสามก๊กไปสามก๊ก
T Coke.
Let's go สามก๊ก
ไม่มี
Let's go number one number two
โอ้ โอ้เชื่อ
โอ้ยบักขยะเอ้ยมาเถอะ
ว่าไม่ใช่เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเทพปริศนาให้
จะนานแล้ว โอ้
ให้กินเฮ็ดอยู่
โอ้แม่งอยู่นอกอยู่นอกวงกู
เราจะไปเรียกโบวะ
นี่คนในดาบศักดิ์สิทธิ์ป่ะ
ครับผม
ข้าไป
เอ๊ะมันน่าจะเป็นหุ่นยนต์เบิดหุ่นยนต์เบิด ถ้าเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์น่ะหุ่นยนต์
แมนบ่แมน
เก็บแต่ลิง
ขยะ
ไปไหมหุ่นยนต์ เบา
Please head toward pirate ship.
ที่มันขึ้นตาม เดี๋ยวเจอไป โอ้ยเสียง
เดี๋ยว
เสียงสามคนที่กูเจอมา แม่งดีเลยเนาะ
มังกรไอ้เหี้ย
มันขายหน้าเจ
Enemy spotted.
เนี่ย
อหย่างหุ่นยนต์บ่
รับ
มังกร
Marking target location. Enemy spotted.
มังกรฟ้าใส
เออก็มีย่างมันขายหน้าเจ
ขี่คุยขี่คุยคือเรา
เจอบ่
อหย่างว่าเอ็ด
Enemy spotted.
บ่บ่ว่า โอ้ยเกิดกากขยับชนะ
เจ๊ตำรวจตีที่ออกกองเลย กองเลย
เฮ้ย
Request support.
รถใจโอ้วะให้เดี๋ยววะ
Enemy spotted.
ใส่กูบ่ เฮ้ย
Spotted enemy.
เกินไปใส่คนนี้
มันต้องรอหลาย
อยากเอาหลายวะอยากเตะบัก
โด
อยากตีบักเก่งวะ
เออ
มีคนบ่นะบ่มีเลย เดี๋ยวก็บ่มีไอ้เหี้ย
มันใช่ไง
นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าแต่ใช้
อิดดาว
Request support.
มึงคนไปดู
ได้ได้ละ
ก่อนเนี่ย
นี่ใช่ปะ
Be careful.
ข้างหลัง
Be careful.
Five.
บอกเมื่อกี้ขี่ไปทางหน้าเลยไปยิงเลยขี่ไปทางหน้า
เปล่า
คือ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 
ผมมันเตะดีกว่าไหว
คือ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 
นี่นี่นี่กับคำว่าของเยอรมันได้
เฮ้ย
เฮ้ยถึงมังกรมึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มันก็เพื่อนของกันบาเยิร์น
เลี้ยวซ้าย เอามังกรหันไปทางซ้ายวิ่ง
มาเทียบกับสิบสองศูนย์เนาะ
เห็นไหมหัน
บาเย็นก็มีแต่
ได้
ลงไปล่างเลยลงไปล่างเลย
มันทำบาเยิร์นได้
กูโดดเอง
ได้ไปผู้สาวแล้วตอนแรก
บอล
เวลาแสดง
สองตัว
นอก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 
เอ้ยมาข้างซ้ายตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่
นี่ใช่
Hey, number two.
ดูแบบไม่เกี่ยว
โอ้ยปืนไกลอ่ะ
นะครับ
อ้าวเนื้อเข้าหัวเข้าหัว
นี่แหละ
มันสีดาวมันสีดาวเบิร์ดมันถอยละ
โอ้งาน
เดี๋ยวได้ให้มันถอยได้ให้ขี่รถมาหามึงหรือเปล่า
วันอยู่ว่าแบบ
มันเข้าไปหามึงนะ
เดี๋ยวไว้ไว้ไว้
ไม่
ก็บอกว่า
ไม่รู้หรอ
จะที่ตรงนี้
นอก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 
สาย
Good shot.
เที่ยว เปลี่ยนเปลี่ยนดี เด้อ
มันนอกว่ะมันนอกว่ะ
มันเหลืออีกตัวหนึ่งเบิร์ดมันเหลืออีกตัวหนึ่ง
ที่นี่เลยเ
เดี๋ยวมึงมีเรียกเรียกก่อน
ยังได้ครับคุณมีแต่ดอกไม่ได้ได้เป็นออกมาสามปี
แต่ลุง
ก็แต่ตอน
เอ้ยเรียกเบิด
เทียบที่ปสองได้ตอนนั้นเรา
เอ้ยหลังหลัง
ปห้า
Marking target location.
เป็นแมงเลย
ผมเลยผมฟัง
ผมแต่
ผมไม่คิดไปย้อนหลัง
เดี๋ยวเบิร์ดมันอยู่ดิเบิร์ด
Marking target location.
ไม่คิดว่าเราหา
ฟังแม่เลยคิดว่าจะเรียนกับเรียนแม่ไงเข้าปุ๊บนั่งหลังห้องแล้วเล่นกันเสือก็กลับมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ความได้ของคน
บเรียน
เยี่ยม
เรื่องคิว
เออน้ำมันสิเบิร์ดละ
เยี่ยมลันที่ใช้กันหมด
ไปสู้กันก็ได้
ที่ว่าอย่างเดียวมันยงว่าเหมือนพวกปากมันผิดว่าผิดไม่ย้อนถึง
ไปชุบตัวใกล้บ่ชุบอันไกลก็ได้
ใกล้นี้แล้ว
แล้วก็
หนึ่งนาทีเดียว
แกแกได้
เออมึงไปชุบมึงไปชุบตัวใกล้นะเบิร์ด
เนี่ยได้มัน
มึงมันจังได้เก็บของ
แบบวางปืนนะแบบว่าทุบ นะ
Please head toward respawn location.
เอามาไปต้มมัน
นี่ผมไม่ได้ย้อนหรอก
แก้วมาฮอนหนึ่งนะวางลงหินละลายเลย
ไปวะ
กูชุบเองก็ได้
ตักนั่งมันก็อยู่
ตกลงมึงสิซุบหรือกูซุบนี่ กูฮอดแล้วนี่
มึงชุบเลย ชุบรถ กูมาฮอด ไอ้มึงมาเก็บของแถวนี้
รุ่นเสือรุ่นหรือเรียกกระเทยหลาย
เดี๋ยว
เมื่อมันเขาโลกกันกระเทย
แต่
เขาโลกกันกระเทย
หางเครื่องไอ้
โอ้
ไอ้
<coughs> มึงมีน้ำดื่มบ่มาขอดู
ห้องหางเครื่องไง
กูบ่มีคือกัน
ตามแถวนี้ออกไป
มาแถวนี้ก็ได้ปะ
โอ้ย
เกลือไปตอนนี้เกลือ
มาคานเป็นเด็กน้อยแล้ว ไอ้เก่งห้าง
<laughs>
กูใส่อายุน้องบ่เก่งเนี่ย
เปลี่ยนเกียร์คือไอ้
คน คนตีนคักน้องบ่เก่ง
Mother,
ลงจากจากมา
motherfucker.
อืม
ไปฮอดนะ
ไม่เอาหมดทางแบบนี้
บักกล้องมาท่านไปฮอด มึงกี่คนตีนเลยจ้ะ น้องบ่เก่งนักเลงไก่
งานต้องคุณยังหมักอยู่โอ้
นักเลงคืออ้ายมันบ่อ้ายมันนักเลงเอ้ย
Enemy spotted.
ขาขา
Marks. Car ninety-eight.
ได้มีคนห้อง บอสไอ้เหี้ย
เด็กไป เนี่ย
Marks.
เหี้ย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 
Charged cannon.
โคตรหรือบอส
บอส บอสยังก็บ่ฮู้ขอเลือกกันประมาณนี้
Enemy spotted.
ไม่ได้ เที่ยว
ขาดว่า
I need medicine.
ขาดถนนเลยได้หมด ขาดถนนเลยแล้ว เด็ก
นะ อืมหน้าบ้านคุณ
ใช่ไหม
จะทำบ้านเนี่ย
ผสมได้เบิด
บอกว่า เดี๋ยวมึงก็เรียน
ห้ามไม่ผู้ผู้บริโภค
เอ้า
ผสม
เอ้าจะสู้กูไปใส่วะ
เจ็ดสิบที่สามปี
ผมว่าที่แปดยาย
มีรถบ่หารถมาดู
ไม่มีวะ
มันบอก
มันเรื่องของ
มันเป็นข้างบ้านหน้าบ้าน
หน้าบ้านเลย
ว่า
Let's go, motherfuckers.
เอาฝากออกให้แม่งเดือด
นอนไหนหน้า
เฮ้ยรถบ่มี
Kurumi.
ถ้าแม่งงานเกือบบ่มีเลยนะ
เรียน
Let's go Let's go Let's go
เลือกใครไม่ได้
Kurumi, Kurumi.
โจมาแล้วตัวนึง
ไปเบิ่ง
เลี้ยงออกไปวะ
Kumi, Kumi.
Not have a car.
ไอ้บริโจกับ
ไม่ใช่หลายๆคนเข้ามา
Kumi, Kumi.
ไอ้โจมา
จีบเราเนาะ ไม่รู้สึกบอกว่ามันใจให้ไม่ได้
ไม่มีคนขับรถข้างหน้ากูเบิด
เลยเลือกใครไม่ได้
แม่งตีหนึ่งไอ้สัตว์
เอาให้โจมา
โจมา
Do you like mine?
ว่าต้องหมอบไป
มันน้ำมึงเนี่ย
เหมือนไอ้โจ มา
Oh my god.
เฮียวงเจี๊ยบชิบหายเลย
ไอ้วันเขามา ตื่นตื่นตื่นแล้วก็ตื่นตื่นตื่นไม่ได้
Oh fuck.
Marking target location.
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเขายังบ่มาว่ะ
มันแล่น
ฮะ
มันแล่นมาอยู่
มันจะทนวงได้บ่
โอ้โห
เดิน
กูกูยังสิตายแล้วนี่ ไอ้เหี้ย
I need medicine.
โน่เลยไม่
ตาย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 เพื่อน
โอ้ shit
นะครับ
แม่งเด้อวงสิบีบอีก แล้ว
I need medicine.
มึงมียาพันบ่
มีอยู่เอามาเอา
เบอร์ครับตัว
ใช่ไหม
ไปเข้าวงได้หรือวะ
แล้วก็เบอร์
เอ้ยมันจะตายนะสองคนนั้นน่ะมันบอแลนเลยนะ
เข้าไป ตัวเข้าไปรักยามมองเขา
มันแล่นอยู่มันแล่น
มีเรืออยู่
มันซุ่มไปมันขยับอยู่ Oh my god.
ตัวใหญ่ เขา
You will die.
แค่ห้องไว้
รถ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 เอากล้องสิฮอดแล้ว
ไม่หรอก
I need medicine.
ต้องเอารถ โอ้รถรถบ่ต้องเอาแล้ว
มันจะรอดปะนะมันยางเหรอมันก็อยู่ตรงเก่ามันยางซ่า
เออ
พวกว่า
ไม่มีคนมาติด
กูบอก
ไปหับกับบ่ไหวนี่เบิด
คือตัวมาตก
ว่าคิดว่าไปหับวะ
มันมียากองนี่ไปครับได้อยู่
นี่ตก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ใด
มันตกแล้วอ่ะกูออกไปข้างนอก
โอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ลิ้นลิ้นมา
ออกไปเบิ่งไหมมันเจออะไร
ลิ้นมา
มันตกแล้ว ออกไปเบิ่งเราไม่เจอลูกตีเลย
I need medicine.
ลิ้นมา
เรื่องเท่าไหร่ ไม่ได้ครับ หลวดที่สมองเที่ยง
เฮีย
นู่นเหรอที่โอ้
เนี่ย
โอ้เมียน่าเขาไปเอาเข้า
มึงไปหามันบ่
มันลินแล้ว
ด่วนเลยด่วนเลย
อยากอยากโดอยากโดโรยลินผู้ผมอยู่
เดี๋ยวมึงยัง
คุณยิงข้างหลัง
ลูกเพื่อนลูกเพื่อนยังทอดมา โอเคครับ
โอ้กูตายวงพร้อมไง
ปั๊ม
เบิร์ดมาชุบกูดิเบิร์ด
ไอ้โก้
โอ้ต้องหา
อุ้มอุ้มไปก็ได้
เดี๋ยวกลับบ้านได้
มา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 
เดี๋ยว
ผมได้เลย
กลับบ้าน
My respawn coin. Thanks. Please pick up my respawn coin.
ตัวไอ้ก็ได้
มาเอออะไรเฮ็ดหยัง
มีอยู่มีอยู่
เก็บมาดูกูสิพันไปซอยมันนี่ไปเก็บเหรียญซื้อ
แรกเอา
Puto. Puto.
ได้ไว้จู จริง
Puto.
ข้างหน้าเบิร์ดข้างหน้าเห็นว่า
ๆใช่ไหม
ว่าถ้าฝนตกมื่นนี่ไม่มีไม่เป็นกี่อย่างเหมือนที่ไม่ได้มาตกโมงเหรอ
Hey, hey, number one. Number one.
มันอยู่บ้านวะ
บอกกูอยากจุ่มอย่างไม่กินโดนมา
Marking target location.
Ah. Uh oh. Uh oh.
โอ้แมงเอ้ย
ไอแคทเฮลนัมเบอร์วัน
Enemy spotted.
เฮีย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 
โอ้โหมันมันเหลือแต่เฮานี่เบิร์ดเหลือเฮากับมันนี่
Is eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
แม่กูขึ้น กูถึงมาถึงลุมก่อนไอ้สัตว์ตามโต
No, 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 no. Go, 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 go.
น้ำขึ้นหลายบ่ดิโอ
สุดยอดได้
ยอด
อืม
เราไม่อยากเล่นแล้วสองมือมัน
Is eliminated.
หลายโพดเบิร์ดบ่ไหวที่สองก็พอ
เฮียเลย ไอ้เหี้ย
มันน่าไปเสียเวลาก็
You are puto.
จุบเขาเลย
You are puto.